สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ๋ย บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยหน้าตากับพัฒนาสวยดอก เมื่อนี้เฮาสิมาโฮดผักให้แม่ใหญ่จืดเนาะ หลังจากแม่ใหญ่จืดแล้วก็โฮดผักบ่ได้แล้วเนาะ ขาเราอันนั้นเฮาก็ โฮดแขนข้างหนึ่งหั่นแหละเพราะว่าเฮาก็แขนเฮาก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องแก้มบุ๋มแม่น้องอเนย เมื่อคืนไอ้อาหวานขนมาห่มป้ามาห่มตอนนั้นเผาไผ่ห่อนๆพี่น้องเอ้ย ลวกหนังเข้าไปจนเบิดเลยแหละ แต่ว่าเฮาก็อดทนแม่น้องก็เลยบอกว่าคันห่มห่อนๆแล้วมันสิดีขึ้นพุ่นน่ะเฮาก็อดทนแล้วก็กินยาที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้แน่ ก็ นั่ง ก็กินนำกันกับท่าแม่ฮะแหละ กินแล้วยามมื้อเช้ามากก็เห็นแขนคือบ่บวมปานใดเนาะ ตอนเฮาบ่ทันได้กินนั่นแขนน่ะบวมบักใหญ่หนึ่งล้างมือกับไข่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาและสงสารเนาะ เมื่อนี้เฮาก็จะมารีวิวสวนผักแม่ใหญ่จืดเนาะ ให้แม่ให้น้อง กิกกี้เป็นตากล้องให้เฮา ลุยเลยพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาก็สิมาโฮดผักให้แม่ใหญ่จืดเนาะ แม่ใหญ่จืดเพิ่น บ่ได้โฮดพี่น้องเอ้ยแข้งขาเพิ่นบ่สะดวกสบาย เฮาก็สิมาโฮดสวนผักให้เพิ่นอีกคือเก่าผักเพิ่นก็งามงาม งามจนบ่มีวันติพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ผักเพิ่น เฮาสิรดน้ำหลายๆมันจังบ่เหี่ยวพี่น้องเพราะว่ามันแดดแห้งแล้วซุมื้อนี้ พอเริ่มสิเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ มาสร้างกับป้าดตัวพี่น้อง น้ำหมอก <coughs> เขาตื่นมาหลายจนบ่เห็นหอดคน น้ำหมอกสมาลายแท้ หลายหลายพี่น้องเอ้ยน้ำหมอก น้องกิกกี้เพิ่นก็มาเข้าโรงเรียน มาเข้าโรงเรียนอยู่พี่ เพิ่นก็อยู่ห้องป.5น้องกิกกี้ป .5 ป.5นี่อ่านหนังสือเป็นบ่อยู่บ่ลูก
โดย เซ็ง
ฮะ
เป็น
เป็น
ก็เป็นแหน่
ฮะเป็นแน่
โดย
ว่าเป็นตาหน่ายแท้
<laughs>
คือหาบ่เป็นเลยแม่นบ่ บ่ลูก
โดย
ตายเลยพี่น้อง คือหาบ่เป็นเลยว่าซั่นหลานสาวข้อย ป้าเบี้ยวพริกตัวนี้จะมางามแท้นี่นะ แต่สิได้กินเหือกินแห้งเพิ่นแท้ กินหมากเพิ่นไหมคะ
มีจืดได้มาตากนั่นเนาะ
ยาแม่จื้น เป็นตากไว้ น้องปองปาย ตอนนี้เห็ดเป็นอะไรฮักเบิร์ดน้อง
เอาใส่ยางเห็นหักเลย
แม่ ติดสายยางน้ำมาทัน ยามมาเช้ากะสิเย็นๆเนี่ยนิดนึง แต่ว่าบ่หนาวบ่หนาวหลายพี่น้องเลย เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้ว ฮักกะ บางอันมันก็จะเป็นอันนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ เอามาใส่แล้วเนาะ มันก็รู้สึกจะคลายนิดนึง โอ้บดอันใส่ย่างให้ป้าเลยลูก แฟนก็เริ่มไข้แน่แล้วพี่น้อง จับใส่ย่างเก่งก็ได้ เศร้าแล้ว ได้ล่ำแต่เด็กแต่ดื่นเลย
<laughs>
<laughs> น้องอายก็ได้ ล่ำแต่เช้าแต่เที่ยว มันแบบนี้แบบ โอ้ย <coughs> มันนอนบ่อิ่มป่ะสนี่ ฮะหากระตามโป่งน้องเลย
อาโปงเขาได้วะ
<coughs>
จากมุงปะลุง
ไอ้ว่าเขาเอิ้นน้องกิกกี้แต่เด็กแต่ดื่น
6 โมงเช้า
6 โมงเช้าบ่ลูก
โดย
พอดีแหละเจ้าก็แต่งตัวไปโรงเรียน
โดย
น้องเจ้าบ่ได้มาเข้าโรงเรียนบ่
บ่
น้องเจ้าออกแล้วบ่ น้องแก้มบุ๋ม
<laughs>
น้องแก้มบุ๋มบ่ทันได้มาเข้าโรงเรียนน้อง นั่งกันอยู่ห้องปหนึ่งน้องแก้มบุ๋ม
ห้องป.1ข้างห้องได้นั่นน่ะ
ฮะ
ข้างห้องตะกี้อยู่ห้องป.2
มีการห่างห้องอีก
โดย
เด้อมีการห่างห้องอีกเนาะ แม่ยายจืดยังบ่ทันตื่นค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะ บ่ฮู้ว่าอาการดีขึ้นหรือยังเนาะเพิ่นยังนอนอยู่เฮาก็เลยยังบ่ถาม เดี๋ยวเพิ่นตื่นมาพุ่นแหละสิถาม ว่าเป็นอะไร ยังโฮดอยู่ค่ะผู้ชม ยังโฮดบ่ทันแล้ว เบิ่งป้าสิไปขาย น้ำมันความอากาศแบบเย็นๆจังหน่อยนะน้ำก็จะเป็น อายหมดเลยเนาะ น้ำจะเป็นอาย อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากับมาเฮ็ดเวียก ซอยแม่ใหญ่จื้น
เดี๋ยวพะลุงโหดในต้นมังหุงเนี่ย
แต่เก่านี่สิเป็นงานของแม่ใหญ่จื้นพี่น้องนั่งโฮดพักยามมื้อเช้า เป็นงานของเพิ่น แต่พอเพิ่น ท้าเพิ่นบ่อันนั้นเฮาก็มาโฮด เฮามาโฮดได้สองเทื่อแล้ว เพราะว่าบ้ามื้อหนึ่งมื้อสองก็โฮด เพราะว่าคันเฮาบ่บ้ามื้อหนึ่งมื้อสองมาโฮดนี่ ถ้าเป็นมื้อสามมาโฮดนี่ตายเบิดพี่น้อง แบบมันแห้งโพด ก็เป็นงานของเพิ่นเพิ่นมานั่งโหดแย่งผักตัวเองเนาะ
เดี๋ยวมา
อันนี้นั่งแย่งผักก็ได้
อ้าวสีดมาใส่ตากล้องนี่แหละ
เอ้าเอาจังซั่นบ่ลูก
<laughs>
แต่ใส่ตะกล้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ เพราะว่าภายในประเทศและต่างประเทศเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆบางสิ่งบางอย่างเนาะมันก็อาจสิเว้า ผิดพลาดเกินเลย เอาก็ขอโทษขออภัยในที่นี้ บ่ให้ถือสาเด้อท่านผู้ชมเอ้ยมีหยังกติเตียนบอกได้เด้อว่าเออซะนี่จังซั่นจังซี่บอกเขาได้ บ่ให้ติเตียนได้เนาะกันบ่มี FC ให้กำลังใจหรือว่าท่านผู้ชมให้กำลังใจก็คือสิบ่มีวันนี้เนาะเฮาก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณเด้อ เฮาก็มีแต่คำแต่ว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆมือกำลังยกได้เลยเนาะ มันก็ไข่เติบอยู่ได้ ยกได้แล้ว แต่เฮาก็เจ็บอยู่น้อยหนึงแต่ว่ามันแก่งไปแก่งมาได้มันหยกได้เฮาสำนีเฮาก็โอเคแล้ว ว่า เป็นก็ไปเป็นมือเดียวกับยายจืด
แสงแดดกำลังออกป้าลุง ผู้
แสงแดดกำลังออกพี่น้องเอ้ย หลานสาวก็มาเป็นกำลังใจ จับกล้องให้ป้า
<laughs> มาทางนี้กะมันน้องกิกกี้ตากมันมาทางนี้กะ สีแห้งเลยแหละ
แดดตอนนี้กำลังออกพี่น้องเอ้ย แดดแจ่งแต่เช้าแท้ เฮาสิหดให้น้ำสิละลายเนี่ยนานๆมัน จึงสิบ่เหี่ยวพี่น้องเอ้ยคันเฮาหดแต่ว่าเปียกแล้วเฮาหย่าน่ะบัดแล้วตอนเพิ่นสวยมาแล้วมันเหี่ยว เหี่ยวเบิด โอ้อาย น้ำพี่น้อง
ควรจะตรวจ
แม่ หมู่บ้านก็ยังมาเศร้ามากก็สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเป็นเงียบๆเพราะว่าหมู่บ้านมันหน่อยหลังคาเฮือนเนาะ มีแค่13 14หลังคาเฮือน มันเป็นบ้านน้อย ก็ไปโรงเรียนแล้วบ่ลูก คลิปนี้เราก็จะขออำลาพาจากเด้อฝากพบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อในโอกาสนี้เนาะบ่ ว่า